รัฐบาลนะครับเขาเดินหน้าขยายอายุเกษียณราชการของข้าราชการนะจากหกสิบเป็นหกสิบห้า แล้วก็ให้ความหมายให้ความเห็นว่าให้เหตุผลว่าครับว่า ไม่มีคนทำงาน คนทำงานไม่พอคนทำงานน้อย ไอ้เหี้ยเด็กเด็กเด็กตกงานเด็ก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 ที่ที่ไม่มีงานทำอ่ะเต็มไปหมดเลยเรียนจบมานะครับและที่เขาทำอยู่เนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะยันอายุ สี่สิบกว่าแล้วอ่ะ ไม่มีเหรอเยอะแยะเลย คนอยากทำงานมีเยอะแยะครับจริงๆหกสิบก็น่าจะปล่อยให้พักผ่อนได้แล้วนะครับกินบำนาญไป ในในความคิดผมนะ ที่ที่ที่ออกมาที่ออกมาแบบแนวเนี้ย ผมว่าผมคิดว่านะ น่าจะกำลังจะขยายอายุให้คนบางกลุ่มนะครับเขาเรียกว่าต่อต่องานให้กับคนบางกลุ่มอย่างเช่นพวกผู้ว่า ผู้ว่า หรือว่าปลัดกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยพวกผู้ว่าปลัดกระทรวงพวกที่เป็นข้าราชการน่ะนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นพรรคพวกของเขาและขยายอายุให้นะครับเพื่อจะนะครับเดินเกมเลือกตั้งกัน นะครับเดินเกมเพื่อเลือกตั้งกันเพราะพวกนี้เขาเรียกว่า มัน มันกุมอำนาจอยู่นะครับข้าราชการเนี่ยมีอำนาจในท้องถิ่นนะแล้วก็ สามารถบริหารจัดการอะไรได้หลายๆอย่างเอื้อประโยชน์ในการเลือกตั้งได้ นะครับผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นห่วงว่าข้าราชการอายุหกสิบแล้วเกษียณไม่มีงานทำอ่ะไม่ใช่นะน่าจะเป็นเรื่องของเกมการเลือกตั้งมากกว่าที่นะครับอยากให้พวกกลุ่มพรรคพวกของตัวเองที่ยังที่ยังมีอยู่เนี่ยไอ้ที่พวกที่ใกล้ๆใกล้ๆจะเกษียณหรือหรือจะเกษียณปีนี้ ให้อยู่ก่อน นะครับมันมีมันเคยมีเกมแบบนี้ครับใน ในรัฐบาลหลายๆหลายๆชุดหลายๆยุคนะที่ที่พยายามจะต่ออายุอะไรบางอย่างนะครับเพื่อเพื่อเอื้อประโยชน์นะครับ ในเขาเรียกว่า mission ของของแต่ละแต่ละพรรคแต่ละคนนะฮะ เรื่องนี้มันเดาได้ไม่ยากนะจริงๆแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดจะบอกว่าให้เหตุผลว่ามัน ไม่มีคนทำงานนี้มันไม่ใช่ มันคนละเรื่องนะแต่จริงๆแล้วผมจะบอกให้นะ คือประชาชนเขารู้ทันนะ นะครับคุณเลิกเถอะครับทำอะไรแบบนี้นะ คนยุคนี้นะครับฉลาดขึ้นเยอะนะเพราะว่าเขาสื่อสารกัน มันเป็นยุคแห่งการสื่อสารครับแล้วก็เป็นยุคแห่งข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับทุกอย่างเขาอยู่ในอยู่อยู่ที่มือของเขา นะครับฉะนั้นถ้าจะทำแบบนี้ผมว่าอย่าดีกว่านะครับประชาชนเขารู้ทันนะเขารู้ทัน